Lucky M นะครับสัญลักษณ์แห่งความโชคดีทางการเงินใครมีร่ำรวยแน่นอนนะครับคราวนี้เรามาดูกันว่าคนที่มี Lucky M เนี่ย บนบนมือเนี่ยนะครับ Lucky M ก็จะเกิดจากการตัดกันของเส้นวาสนานะครับแล้วก็เส้นสมองนะครับแล้วก็เส้นใจนะครับมันจะมีลักษณะเป็นตัว M เห็นไหมครับเป็นตัว M ใหญ่เกิดขึ้นบริเวณมือนะครับคนเหล่านี้นะครับเขาจะมีความร่ำรวยโชคดีนะครับได้จากไหนให้ดูจากต้นเส้นวาสนานะครับ Lucky M เนี่ยมีทั้ง M ดีที่สุดและ M ที่ดี พอประมาณนะครับถ้าเกิดขึ้นจากเนินจันทร์นะครับเนินจันทร์เป็นเนินอุปถัมภ์นะครับการเงินของเขาจะได้มาจากการอุปถัมภ์ได้มาจากการเดินทางนะครับได้มาจาก ชาวต่างชาตินะครับอาจจะได้คู่เป็นชาวต่างชาตินะครับหรืออาจจะทำธุรกิจกับชาวต่างชาตินะครับแต่ถ้าเกิดบนเส้นสมองนะครับ Lucky M ตัวนี้เกิดบนเส้นสมองเส้นวาสนาเกิดเส้นสมองเราวิ่งตรงขึ้นเนินเสา Lucky M ตัวนี้เกิดจากเส้นสมองทุกสิ่งอย่างที่ได้มาจะเกิดจากความคิดของเขานะครับดูต้นเส้นนะครับว่าอยู่ตรงไหนนะครับบ่งบอกเรื่องอะไรนะครับ